สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับบริษัท AAE Engineering Thailand จำกัด และบริษัท โคเทคนิคอล จำกัด จัดพิธีลงนามสัญญาแผนงานนำร่องพัฒนาระบบไฟฟ้าด้วยระบบกักเก็บพลังงานเชื่อมต่อในระบบจำหน่าย เพื่อแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับในพื้นที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ที่มีเหตุการณ์ไฟฟ้าขัดข้องด้วยตัวเลข สี่สิบเก้า ชั่วโมงต่อปี เก้าสิบหก ครั้งต่อปี ซึ่งส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของชุมชนเนื่องจากเป็นพื้นที่สูง และจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่กว่า สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน
หมู่บ้านหรือชุมชนไหนต้องการใช้ไฟนะครับ ปกติเราก็ต้องต้องนำพลังงานไฟฟ้าจากจากโรงไฟฟ้าที่อื่นเข้ามาให้กับกลุ่มผู้ใช้ไฟนะครับนะครับ โดยวิธีการปักเสาพาดสายแบบเหนือดินเข้ามาใช่ไหมครับเราไม่สามารถที่จะสร้างโรงไฟฟ้าในทุกพื้นที่ได้ ใช่ไหมครับ ทีนี้ ระหว่างที่การใช้ไฟถ้าเกิดกรณีที่เกิดพายุ ฝนฟ้าคะนองหรืออุทกภัยใช่ไหมครับบางทีก็เกิดปัญหาก็คือเสาล้มสายขาด ใช่ไหมครับเหมือนกลุ่มบ้านกลุ่มชุมชนที่ใช้ไฟเนี่ยก็ไม่มีไฟฟ้าใช้จนกว่าเราจะสร้างไอ้ซ่อม ซ่อมการสายไฟฟ้านะครับปักเสาใหม่พาดสายใหม่เข้ามาได้แต่ถ้าเราสามารถเรามีแหล่งพลังงานไฟฟ้านะครับจ่ายไฟให้กับกลุ่มกลุ่มบ้านกลุ่มนี้กลุ่มผู้ใช้กลุ่มนี้ได้นะครับนะครับ แล้วกระทั่งเราสามารถจะซ่อมมีเขาเขาก็สามารถจะมีไฟฟ้าใช้ได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับแล้วเราก็ทางนั้นไว้แล้วระหว่างนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็ใช้เวลาในการไปปักเสาพาดสายใหม่ใช่ไหมครับซึ่งการลงนามในวันนี้ก็คือเราจะมีการร่วมร่วมมือกันนะครับทดลองนำร่องนะครับว่าเราจะใช้นำระบบการกักเก็บพลังงานเนี่ยมาใช้ก็คือว่าก็คือเป็นการนำแหล่งพลังงานนะครับมาติดตั้งในพื้นที่ที่นี่มีปัญหาในเรื่องของประสิทธิภาพในการจ่ายไฟนะครับก็สามารถที่จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าได้นะครับนะครับจนกว่าทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราสามารถที่จะ ปักเสาพาดสายนะครับทดแทนที่ชำรุดได้ นะครับก็จะเป็นการทดลองนำร่องนำระบบ บี อี เอส เอส มาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกอำเภอพร้าวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับออยู่ในระหว่างในพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นภูเขานะครับการที่เราเอาพลังงานไฟฟ้าจากที่อื่นเข้าไปเนี่ยนะครับต้องเป็นผ่านพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ นะครับซึ่งจำเป็นจะต้องมีการตัดต้นไม้ซึ่งเราทำไปได้ยากนะครับแล้วก็ที่ที่นี่ก็มีปัญหาว่าเมื่อเกิดในระหว่างที่เกิด อุทกภัยนะครับก็เป็นปัญหาไฟฟ้าเราดับบ่อยเนื่องจากเราสายขาดแล้วก็เสาล้มนะครับเราเลยบอกว่าเลือกพื้นที่อำเภอพร้าวมาทดลองนำระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยมาใช้ก็คิดว่าเราสามารถที่จะ จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟในขณะที่ปัญหาการจ่ายไฟเรามีปัญหาก็คือเสาล้มหรือสายขาดนะครับก็จะเป็นการทดลองนำร่องก่อนนะครับเพื่อที่จะดูว่าได้ประสิทธิภาพไหมได้ผลไหมถ้าได้ผลเราก็จะนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีปัญหาแบบเดียวกันครับเอ่อเราจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณปีเศษนะครับปีเศษก็จะเสร็จนะครับหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าในกลุ่มอำเภอพร้าวก็จะมีแบตเตอรี่มีแหล่งพลังงานสำรองไว้แล้วนะครับถ้าเกิดเหตุที่ผมบอกว่าคือเสาล้มสายขาดไม่สามารถจะนำแหล่งพลังงานมาพลังงานจากข้างนอกมาเราก็จะใช้พลังงานที่สะสมอยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยนะครับไปจ่ายได้ อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเป็นแหล่งเก็บพลังงานใช่ไหมครับปัจจุบันอย่างที่เรารู้กันว่าเราสามารถที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจากจากพวกแสงแดดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็เราสามารถถ้าเราผลิตได้เราก็มาเก็บในแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วเราก็จ่ายไปได้การผลิตด้วยด้วยแบตโซล่านะครับเราก็มาเก็บแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเป็นการลดการนำเข้าแก๊สนะครับการน้ำมันนะครับซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นในปัจจุบันด้วยด้วยนะครับเเราเบื้องคำนวณไว้ประมาณสามชั่วโมงเนาะครับระบบที่เราติดตั้งที่นี่จะสำรองการใช้พลังงานในพื้นที่ได้ประมาณสามชั่วโมงซึ่งสามชั่วโมงเนี่ยก็คือเราคิดว่ากะว่าเป็นเวลาที่พอที่ทางการไฟฟ้าส่วนภาคจะใช้เวลาในการซ่อมแซมระบบการจ่ายไฟที่ปกติจ่ายมาให้เข้าสู่คืนสู่ภาวะปกติได้นะครับใช่ฮะบ่อยครับเพราะว่า พลังงานไฟฟ้าที่จ่ายอำเภอพร้าวเนี่ยต้องผ่านพื้นที่เป็นเป็นภูเขานะครับเป็นพื้นที่ป่าเราไม่สามารถที่จะ ตัดต้นไม้ได้ห่างจากเสาไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดภัยธรรมชาติฝนฟ้า นะครับตกลมแรงบางครั้งก็เกิดภูเขาถล่มดินสไลด์เสาเราก็หักล้มโค่นล้มนะครับซึ่งเราก็ต้องเราก็เลยต้องเจอปัญหาไม่สามารถจ่ายไฟอย่างต่อเนื่องได้นะครับในภาวะวิกฤตพวกนั้นก็คิดว่าถ้าเราติดตั้งระบบ บี อี เอส เอส เสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะมีแหล่งพลังงานสำรองในพื้นที่อำเภอพร้าวนะครับนะครับถ้าเราจ่ายไฟจากข้างนอกไม่ได้เราก็จะมีเวลาจ่ายจากแบตเตอรี่ประมาณสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงนี้ก็จะเป็นเวลาที่การการไฟฟ้าส่วนภาคใช้เวลาในการระดมทีมงานเข้าไป ปักเสาพาดสายทดแทนที่ชำรุดนะครับให้สามารถที่จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ก็คงต้องมีการ คำคำ ประเมินผลนะครับนะประเมินผลดูว่าถ้าเรานำระบบนี้มาใช้แล้วเนี่ยนะครับจะคุ้มค่านะครับเหมาะสมกับการลงทุนทดแทนการที่จะใช้วิธีการปักเสาพาดสายนะครับด้วยวิธีปักปกติหรือไม่นะครับอันนี้เราต้องมีการคำนวณต้นทุนในการลงทุนนะครับนะครับว่าระหว่างการติดตั้งระบบ บี อี เอส เอส นะครับเทียบกับว่าเราต้องมีการ ปักเสาพาดสายหรือสร้างสถานีใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ระยะเวลาในการดำเนินการโครงการด้วยนะครับนะครับเพราะว่าถ้าในพื้นที่ที่เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่ง เอ อย่างเงี้ยมีต้องมีการศึกษานะครับผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องใช้เวลานะครับกว่าจะได้รับการอนุมัตินะครับจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องบางครั้งก็ใช้เวลาดำเนินการมันก็เรียกว่าประชาชนก็ยังเจอปัญหาใช่ไหมครับไม่ได้รับการแก้ไขซึ่งตรงนี้ต้องก็ต้องมีการประเมินการประเมินโครงการดูนะครับว่า การดำเนินการโดยวิธีไหนถึงจะกันเหมาะสมกันนะครับประเทศไทยเราก็ต้องบอกว่าเรามีสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกันเนาะเรามีพื้นที่ป่าภูเขาเยอะแยะเลยนะครับการไฟฟ้าส่วนภาคเราดูแลพื้นที่เจ็ดสิบสี่จังหวัดพื้นที่ส่วนใหญ่เราก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าก็เรียกว่าหลากหลายนะครับมีทั้งพื้นที่ราบพื้นที่ภูเขาแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ก็คือเราประสบปัญหาภัยธรรมชาติค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับบางครั้งก็คือ ฝนตกพายุลมแรงน้ำท่วม เสาไฟฟ้าล้มสายขาดนะครับเนื่องจากดินสไลด์บ้างน้ำท่วมบ้างนะครับซึ่งก็มีพื้นที่ที่ที่มีปัญหาพวกนี้อยู่เยอะนะครับเราก็พยายามที่จะลดปัญหาพวกนี้ลงไปนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เราก็ต้องมีการประมูลใหม่นะครับเริ่มจากก็ต้องมีการศึกษาความเหมาะสมของโครงการว่าเราจะแก้ปัญหาในพื้นที่นั้นด้วยวิธีการไหนอย่างไรถึงจะ เหมาะสมนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าเหมาะสมแล้วเราก็ต้องมีการเปิดประมูลนะครับเปิดประมูลหาผู้รับจ้างที่จะมาดำเนินการโครงการนะครับ วันที่สิบหก ธันวาคมนี้ก็จะเป็นการคิกออฟในพื้นที่นะครับทางบริษัทนะครับที่เป็นผู้รับจ้างก็จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อไปสำรวจแล้วก็มีการออกแบบ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เวลาในงานก่อสร้างประมาณ ห้า
เก้าเดือน
เก้าเดือนเก้าเดือนนะครับเก้าเดือนก็คิดว่าคงจะประมาณสักต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะนะครับก็จะใช้งานได้นะครับ
ก็จริงๆเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ในโครงการนี้นะครับก็เป็นเทคโนโลยี บี เอส เอส อย่างที่ท่านท่านรองกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ เทคโนโลยีนี้ก็มีการใช้ในหลายประเทศก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นเป็น ยี่ห้อ Sungrow นะครับที่ที่ผลิตจากที่ประเทศจีนซึ่งในประเทศจีนก็มีมีมีการใช้กันหลากหลายนะครับหลากหลายแอปพลิเคชันหลากหลายการใช้งานฟังก์ชัน แล้วก็ ทาง Sungrow ก็มีการติดตั้ง ตัวระบบ บี เอส เอส เนี่ยทั่วโลกนะครับ ถ้าถ้าเปรียบเปรียบเปรียบว่าแบรนด์ Sungrow เนี่ย ก็ต้องเป็นว่า top top three ของโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่ที่ทาง Sungrow จะทำทำทำ Product ออกมา แล้วก็ supply ให้กับตลาดเนี่ย แล้วก็มีการใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกเนี่ยก็ใช้เวลาในการ คิดค้นพัฒนามามากมายแล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพกัน เป็นโครงการที่ต้องบอกว่านับไม่ถ้วนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบนพื้นฐานของของประสบการณ์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่ที่ เรียกว่าเป็นชั้นนำนะครับโดยเฉพาะโครงการนี้เราได้นำเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น liquid cooling นะครับ liquid cooling ก็คือหมายถึงว่าการระบาย การระบายความร้อนด้วยด้วยด้วยสารทำความเย็น ที่ที่อยู่ในในตัว แบตเตอรี่ มันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าการระบายความร้อนด้วยเทคโนโลยีที่เป็น air cooling ซึ่งจริงๆแล้วเทคโนโลยีสอง สองเทคโนโลยีนี้ก็คือ Sungrow ก็มีการพัฒนามาทั้งคู่แต่ว่าปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีที่ liquid cooling เนี่ยก็มีการใช้ที่ที่เริ่มแพร่หลายมากขึ้น sizing ขนาดของตัว แบตก็ขนาดเล็กลงใช้พื้นที่น้อยลงใช้เวลาผลิตสั้นขึ้นแล้วก็การดูแลรักษาการดูแลรักษาก็ง่ายเป็นประโยชน์ต่อต่อทางผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ ติดตั้งง่ายนะครับขนส่งง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ขอให้ประชาชนแล้วก็ ทุกท่านนะครับก็มั่นใจในประสิทธิภาพที่ที่ที่เรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในโครงการที่เป็น Pilot Project นี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ